สิทธิประโยชน์ของตัวแทนมาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างคุณจะได้เป็นมนุษย์เงินล้านได้เยี่ยงไรนะคะอยู่ที่วันนี้นะเคลียร์นะเอาให้เข้าใจนะคุณสมัครเข้ามานะคะแพ็กเกจจะมีอยู่2แพ็กเกจ 1,500 กับ 5,000 นะคุณสมัครแพ็กเกจไหนก็ตามคุณเป็นตำแหน่งชื่อว่า basic นะ basic นะคะ basic เป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ พอคุณมีนะคะคนมาสมัครกับคุณ20คน คุณจะมีตำแหน่งที่ชื่อว่า Star Dealer นะ Star Dealer นะ เพื่อปลดล็อกรายได้นะถ้าทั้งทีมคุณมีนะคะ ถ้าทั้งทีมคุณมี นะ500คน นะคะ คุณจะได้ตำแหน่งที่ชื่อว่า Super Star นะ Super Star Dealer นะคะ500คน นะอ่ะรายได้นะคะ <coughs> Front Margin อันดับแรกนะ Front Margin คุณจะมีรายได้ ค่าตอบแทนจากการตลาด 20-50% นะ สมมุติว่าคุณเป็นนะคะ basic คุณจะได้ front margin 20% สมมติว่าคนเปิดมาแพ็กเกจ 1,500 นะคุณก็ได้ 20% คือ300 บาท นะ ถ้า คุณนะคะเป็นตำแหน่ง star นะคุณจะได้ 40% นะ 40% เนี่ยคุณก็จะได้อยู่600 บาท นะถ้าคุณเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า super star นะคะคุณจะได้ 50% นะ 50% ก็คือคุณจะได้นะคะ750 บาทสมมุติว่าเราอ้างอิงที่แพ็กเกจ 1,500 บาทนะ อันนี้ kickback margin kickback margin เนี่ยนะคะเป็นนะคะรายได้นะสำหรับ star ขึ้นไป basic ไม่ได้นะ คุณจะได้นะ 10-30% ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณเป็น star อยู่กรุงเทพ คุณมาขยายสาขาเจอจ็อบ นะคะจ็อบเป็น basic ใช่ไหมจ็อบอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม นะคุณได้ front margin 600 บาท ใช่ไหม จ็อบไปขยายสาขาที่ แม่สาย นะคะจ็อบได้300เพราะว่าเขาเปิด 1,500 มาจ็อบได้ 20% จ็อบเป็น basic ใช่ไหม และคนที่กรุงเทพ นะได้รับร่วมด้วย300 บาท แม่สายไปขยายนะคะที่โคราช นะ ถามว่าจ็อบได้ไหมจ็อบไม่ได้นะ เพราะว่าจ็อบเป็น basic ยังไม่ปลดล็อกนะ คุณแม่สายได้300ใช่ไหม นะได้ค่าคอมมิชชั่น300คนที่อยู่กรุงเทพคุณอะ ได้รับร่วมด้วย300 บาท นั่นเท่ากับว่าทุกๆ basic ที่เกิดขึ้นมา คุณจะได้รับร่วมด้วย300 บาทแบบ infinity แต่ถ้าคุณเป็น basic คุณจะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็น star คุณจะได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งสมมติว่าวันหนึ่งมี100มี100สาขาเกิดขึ้นคุณก็ได้ 30,000 บาท วันหนึ่งนะมี1,000สาขาคุณก็ได้ 300,000 บาท นะส่วนถ้าคุณเป็นตำแหน่งชื่อว่าซูเปอร์สตาร์นะคุณจะได้ส่วนต่างคือ450 บาท นะก็คูณไปมี100คุณก็ได้ 45,000 บาท นะมี1,000คุณก็ได้ 450,000 บาทนะตามนั้นเลยนะนี่เรียกว่า kickback margin นะคะ รายได้ข้อที่2รายได้นะจาก นะส่วนแบ่งจากการเติมเงินของสาขาที่คุณดูแล นะคะ 0.5 ถึง 1.5% นะคะสมมุตินะคะเพื่อนๆเรานะคะเราเนี่ยนะไม่มีใครนะที่เข้ามาทำซิมปันสุขจะไม่อยากเติบโตใช่ไหม สมมุติว่าเรานะเป็น basic ใช่ไหมไม่มีใครตั้งเป้าหมายเป็น basic ไปตลอดชีวิต นะคะ สมมติว่าเราอาจจะตั้งเป้าหมายเป็นซูเปอร์สตาร์หรือเป็น elite นะหรือเป็น super elite นะแล้วแต่สมมุตินะจ๊อบจะเล่าให้เราฟังนะว่าสมมุติว่า1คนขยายแค่10คนในชีวิตเนี่ย1คนขยาย10คน นะมันจะ auto เลยชั้นที่1มี10 2มี100 3มี1,000 4มีหมื่น 5มีแสน 6มี1ล้านจุด นะคะสมมติว่าคุณเป็นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์คุณจะได้นะ 1.5% นะส่วนแบ่งทางการตลาดจากการเติมเงินของสาขาที่เราดูแล สมมติว่าเติมเงินสาขาละ300 300คูณล้านนะก็คือ300ล้านบาท เราได้ 1.5% จากสาขาที่เราดูแลถามว่าทำไมเขาถึงต้องเติมเงินเพื่อนๆคะก่อนเราจะถอนเงินอ่ะ ก่อนเราจะถอนเงินออกมานะคะมันจะมี OTP เข้าไปที่เบอร์ฟิล ถ้าคุณไม่เติมเงินเบอร์ฟิล นะคุณจะไม่ได้รับ OTP เข้าใจไหม ถ้าสาขาเราเขามีรายได้นะเดือนละหมื่นเดือนละ30,000เดือนละ50,000นะเวลาเขาจะถอนเงินเขาก็ต้องเอา OTP จากเบอร์ฟิลของเขา นะหรือแม้แต่บางคนได้เดือนละ 2,000 แค่วันละ70 บาทเอาตามตรงจริงๆมันไม่มีใครได้อยู่ละ70 บาทเนี่ย นะเขาได้วันละ300ขึ้นนะคะ เดือนละ 2,000 ถามว่าเขาจะเติมไหมเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสาขาเราจะมีการเติมเงินเกิดขึ้น นะคะซึ่ง ถ้ามี1ล้านสาขานะคะคูณ300คือ300ล้านคูณ 1.5% ขึ้นไปเข้าไปนะก็อยู่ที่ 4.5 ล้านบาทต่อเดือนเหมือนคุณมีอพาร์ตเมนต์หลังใหญ่ๆมีคนเช่าเต็มทุกห้อง นะมีคนเช่าเต็มทุกห้อง นะแล้วเวลาเขาเติมเงินเขาไม่ได้เติมวันเดียวกันบางคนหมดวันที่1ก็เติมวันที่1บางคนหมดวันที่15ก็เติมวันที่15เพราะฉะนั้นเงินจะไหลเข้าคุณทุกวันทุกวันทุกวันนะคะคุณชอบไหมล่ะนะจิบกาแฟ refresh แต่ละทีเงินไหลเข้าเป็นวินาที ชอบไหม นะชอบคนหนึ่งที่ชอบนะแต่ถ้าคุณนะคะไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้ เรารู้ว่าหวยจะออกอะไรเราไม่ฝึกทักษะของเราแต่ตอนนี้โอกาสที่เราจะได้เงินในอนาคตข้างหน้ามัน ก็ช้าลงไปอีกแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกตอนนี้เอาระบบมาแล้วเขาบอกว่าอยากจะเห็นอนาคตของเราให้ดูรุ่นพี่ นะเจ้ามาเป็นรุ่นพี่ของคุณนะแล้วเอาระบบเนี่ยมาถ่ายทอดเอาวิชาการมาสอนนะมาถ่ายทอดคุณอยากจะเรียนเวลาไหนคุณก็เข้าไปเรียนคุณติดปัญหาอะไรคุณก็แคปมาถาม นะแต่ต้องแคปมาถามจากในเนื้อหาที่เรียนนะไม่ใช่ว่านะไม่เรียนไม่อะไรสักอย่างแล้วก็ถามอยู่นั่นน่ะนะคะ ไม่เรียนการเขียนกอไก่แล้วก็ถามอยู่นั่นแหละว่ากอไก่เขียนยังไงนะเขามีแบบให้พิมพ์แบบไม่ใช่แบบพิมพ์เขามีแบบจุดจุดจุดให้คุณน่ะลากคุณไม่ลากคุณไม่เอาแล้วคุณก็ถามอยู่นั่นแหละนะว่ากอไก่เขียนยังไงอันนี้ไม่เอานะไปเรียนมานะแล้วติดปัญหาอะไรมาถามนะคะเนี่ยรายได้คุณน่ะจะไหลเข้าคุณทั้งตอนหลับและตอนตื่นเขาจะจีบกันเขาจะโทรหากันนะเขาจะทวงหนี้กันเงินไหลเข้าหาคุณตลอดเขาจะไลฟ์สดกันเงินก็ไหลเข้าหาคุณตลอด ชอบไหมนะใครชอบบ้างนะพิมพ์ก็ว่าเขานะสระเอนะคอควาย ไม้โท สระอาเขานะบางคนเขา บางคนฉันนะเขานะพิมพ์ว่าเขา อันที่3นะ one time reward นะทุกๆ20สาขาคุณเอาไปเลย 2,000 คุณทำ100สาขาคุณเอาไปเลย 10,000 แต่เขาจะจ่ายให้คุณทุกๆ2,000นะทุกๆ20สาขานะ แล้วก็ถ้าคุณมีสายละ105สายคุณเอาไปเลย 30,000 นะอันที่4 Pool or Sale อันเนี้ยรายได้ของ Elite จะได้ 1% จากการเติมเงินของโครงการซิมปันสุขทั่วทั้งประเทศ มันจะแตกต่างกับข้อ2นะ ข้อ2นี่นะคะเฉพาะ นะคะข้อ2นี้ก็คือเฉพาะ ที่คุณดูแล นะแต่ข้อ4ทั่วประเทศ นะคะคุณได้ไปเลย 1% คุณเห็นตลาดโทรคมนาคมไหม เขามีอยู่ 600,000 กว่าล้าน นะคะสมมุติว่าฟิลขอแค่ 1% ฟิลบอกฉันขอเป็นเบอร์4ในหัวใจเธอนะขอ 1% นะก็คือ 6,000 ล้าน นะ Elite ได้เท่าไหร่ 1% 60 ล้าน มีกี่คนก็หารไป มี5คนก็หาร5มี10คนก็หาร10นะก็คือคนละ6ล้านเห็นไหม ไม่ต้องคือเงินตรงเนี้ยนะไม่ต้องแบกต้องหามนะรายจ่ายของเราทุกวันนี้คือรายได้ของเขา จะดีกว่าไหมถ้าเรามีโอกาสจากการเติบโต นะของกิจการโทรคมนาคมถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ AIS จะมาเกิดใหม่ ให้เรามามีส่วนร่วมจากการเติบโตของเขามีไหม ไม่มีแล้ว True ไม่มีแล้ว DTAC ไม่มีแล้ว นะมีแต่ฟิลเนี่ยแหละนะที่ให้เรามีส่วนนะร่วมจากการเติบโตของเขาเรารู้ว่าหวยจะออกอะไรทำไมเราไม่แทงล่ะคะ นะเพื่อนๆนะคุณแจ็คหม่าบอกว่าคนเรานะ ส่วนใหญ่มักจะเสียโอกาสดีๆไปต้องรอให้ภาพชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะโอกาสดีๆจะเข้ามา4ช่วง ช่วงที่1มองไม่เห็นว่าเป็นอะไร ช่วงที่2มองไม่ช่วงที่1มองไม่ออกว่าเป็นอะไรไม่ทำ มองไม่ออกกิจการโทรคมนาคมเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่อยู่บนแพลตฟอร์ม มันคืออะไรมองไม่ออก นะ2มองไม่เห็นว่าเป็นอะไร ไม่เห็นเลยอยู่บนอากาศนะไม่เห็นมีเป็นร้านเลย ไม่เห็นมีเป็นร้านค้าเลย นะไม่ทำ3มองไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงไม่เอาตัวเองมาศึกษา ไม่เรียนรู้ก็ไม่เข้าใจ4ไม่ทันละค่ะ ครบ1ล้านจุดไปแล้วค่ะ นะครบ1ล้านจุดไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเฟสหลังจากนั้นจะเป็นเฟสรับลูกค้า นะทีเนี้ย นะเติมเงินย้ายค่ายจำหน่ายซิมเนี่ยเหมือนรุ่นพี่ นะที่เขาทำกันน่ะเราก็ทำได้ เพียงแต่ว่าตรงนั้นนะงบการตลาดตรงนั้นเขาไปให้กับดาราให้กับคนกลุ่มหนึ่งไปละ นะแต่ฟิลเนี่ยนะคะจัดเอามาให้พวกเรา dealer นะถามว่าถ้าเราไม่ทำล่ะ นะเราไม่ทำเขาก็เอาเงินไปจ้างดาราเท่านั้นเองนะเอาเงินไปให้กับ organize คนที่รับดูแลการตลาดตรงนี้เท่านั้น นะคะ มันควรจะเป็นเงินของเราเพราะเราต้องการเงินใช่ไหม คุณอยากจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายหรือคุณจะเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลนะอยู่ที่เราลงมือทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน นะ ไหนใครอยากจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายบ้างหรืออยากจะเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลบ้าง นะคนจนรุ่นสุดท้ายเนี่ยอย่าเป็นเลยยังไงคุณก็ยังจนอยู่ คุณมาเป็นคนรวยรุ่นแรกนะของตระกูลดีกว่าเป็นเศรษฐีโทรคมนาคมดีกว่า นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย